Yamaha R หก สองพันยี่สิบหก มอเตอร์ไซค์สปอร์ตระดับตำนานที่หลายคนรอคอย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุก detail ทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์เทคโนโลยีฟีเจอร์ใหม่รวมถึงอารมณ์การขี่ที่หลายคนพูดตรงกันว่า มันคือรถที่เกิดมาเพื่อสนามแต่ขี่บนถนนก็เร้าใจสุดๆ และแน่นอนวันนี้ Road Ruhsh จะพาไปสัมผัสทุกความรู้สึกแบบจัดเต็ม ถ้าพูดถึงซีรีส์ R ของ Yamaha สิ่งแรกที่ผู้คนคาดหวังคือความดุดัน ความแม่นยำและความเป็นรถที่ตอบสนองแบบเฉียบคม Yamaha R หก รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ยังคงคาแรคเตอร์เดิมไว้ครบ แต่เพิ่มเติมความทันสมัยภายใต้ดีไซน์ที่ปรับปรุงให้ดูเฉียบขึ้นกว่าเดิม ฝากลมด้านหน้าเพรียวขึ้นไฟหน้า แอล อี ดี ให้แสงที่คมชัดและดูมีบุคลิกมากขึ้นกว่าเดิม ลายเส้นตัวรถดูมีความเป็นแอโรไดนามิกสูง เหมือนรถที่ออกแบบมาเพื่อปาดลมทุกเส้นความเร็ว เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นว่าโครงสร้างตัวรถมีการปรับสมดุลใหม่ ทรงรถดูยาวขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความนิ่งในตอนใช้ความเร็วสูง แต่ก็ยังคงน้ำหนักที่เบาเฉพาะตัวแบบที่ อาร์ หก ต้องเป็นสีสันที่ออกมาปีนี้ใช้โทนแบบ Racing ดี เอ็น เอ คือดูเข้มสปอร์ตรอบคันเห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่านี่คือรถที่ไม่ใช่สำหรับคนขี่ช้า มันคือรถสำหรับคนหัวใจ racing จริงๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha R หก สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่อง สี่ สูบเรียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ปรับปรุงให้ตอบสนองไวขึ้นรอบต้นดูดรอบปลายดึงหนักกว่าเดิมแม้ว่าเครื่อง หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรจะเป็นขนาดที่คุ้นเคยมานานแต่ Yamaha ปรับจูนใหม่ทำให้พละกำลังมาแบบลื่นขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน จังหวะเปิดคันเร่งครั้งแรกเสียงเครื่องยนต์และเสียงท่อที่พุ่งขึ้นอย่างเฉียบคมคือเอกลักษณ์ที่แฟน อาร์ หก ขาดไม่ได้เลยการไต่รอบในช่วง แปดพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบนั้นให้ความรู้สึกแบบเสพติดมากเหมือนจะยิ่งกดยิ่งอยากกดอีก การตอบสนองของคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ปีนี้ถูกปรับให้มีความเนียนขึ้น เวลาเปิดปิดคันเร่งทำได้เที่ยงตรง ไม่มีอาการกระชากแบบรุ่นเก่าๆนักขี่ที่ชอบควบคุมแบบละเอียดจะหลงรักตรงนี้แบบเต็มๆ และที่สำคัญระบบ ที ซี เอส Traction Control ถูกจูนใหม่ให้ฉลาดกว่าเดิม มันรู้ว่าตอนไหนควรช่วยตอนไหนควรปล่อยทำให้การบิดเต็มๆในทางตรงยาวๆนั้นมั่นใจขึ้นมาก ระบบช่วงล่างของ อาร์ หก รุ่น สองพันยี่สิบหก คืออีกจุดที่ Yamaha โชว์ของอย่างแท้จริงโช้คหน้า ยู เอส ดี จาก เค วาย บี รุ่นใหม่ให้การตอบสนองที่ดีมาก เกาะถนนควบคุมง่ายเข้าโค้งคมมากจังหวะโยกซ้ายขวาบนความเร็วสูงทำได้เฉียบแบบรถแข่ง ส่วนโช้คหลังปรับใหม่ให้เกาะโค้งมั่นคงขึ้น โดยเฉพาะคนที่ชอบเข้าโค้งแบบลีนเยอะๆ จะรู้สึกเลยว่ามันหนึบและนิ่งกว่ารุ่นก่อนหน้าเยอะมาก ในด้านระบบเบรกยังคงใช้คาลิเปอร์เบรก radial mount แบบ สี่ pot จับคู่กับจานเบรกคู่หน้าช่วยให้เบรกคมเบรกสั้นแม่นยำ และยังมีระบบ เอ บี เอส รุ่นใหม่ที่ทำงานแบบเนียนๆ ไม่รบกวนการเบรกแบบสปอร์ตใครชอบเบรกช้าเข้าโค้งแรงๆ จะถูกใจกับความมั่นใจตรงนี้สุดๆ เมื่อเราขึ้นไปนั่งบนตัวรถตำแหน่งท่านั่งของ อาร์ หก ยังคงจัดแบบสปอร์ตเต็มตัวหมอบแน่นแขนก้มตำแหน่งเบาะซ้อนแคบและสูงเหมือนเดิม เพื่อเน้นการควบคุมรถให้ดีที่สุด การนั่งอาจจะไม่สำหรับสายขี่ชิลบนถนนในเมือง แต่ถ้าพี่คือสายซิ่งสายชอบถนนโล่งหรือเล่นโค้งบ่อยๆ มันคือท่านั่งที่ทำให้ควบคุมรถได้ดีที่สุดแบบไม่มีข้อโต้แย้ง แผงหน้าปัดปีนี้เป็นแบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบมีโหมดแสดงผลหลายแบบทั้งโหมดถนนโหมดสนามมี lap timer ในตัวเชื่อมต่อมือถือได้ทำให้การดูข้อมูลต่างๆ ทั้งความเร็วรอบเครื่องหรือโหมดควบคุมต่างๆ ชัดเจนกว่าเดิมมาก หน้าจออ่านง่ายแม้แดดจ้า พื้นฐานของ อาร์ หก คือรถที่สร้างมาเพื่อคนรักความเร็วและการควบคุมที่แม่นยำ สิ่งที่ทำให้ อาร์ หก แตกต่างจากรถสปอร์ตระดับ หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรรุ่นอื่นคือ ความคมในการเข้าโค้ง หลายคนพูดว่าถ้าขี่ อาร์ หก แล้วไปขี่รถรุ่นอื่น จะรู้สึกว่ามันไม่คมเท่าหรือเข้าโค้งไม่ไวเท่านั่นคือเอกลักษณ์ที่ยามาฮ่ารักษาไว้มาตลอดหลายปี และปีนี้ก็ยังคงคาแรคเตอร์นั้นไว้แบบเต็มร้อย ความรู้สึกตอนกระชากรถออกจากโค้ง น้ำหนักที่เบาหน้ารถที่คมและกำลังที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้รู้เลยว่า อาร์ หก เกิดมาเพื่อการขี่แบบ High Performance จริง ๆ ความมันระดับนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขแรงม้า แต่มันคืออารมณ์ที่รถให้ขณะขี่ ซึ่ง อาร์ หก ให้ความสนุกแบบที่หาได้ยากมากในคลาสนี้ เรื่องความร้อนของเครื่องยนต์ที่หลายคนเคยบ่น รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ Yamaha จัดการให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในเมืองอาจจะมีร้อนบ้างตามสไตล์เครื่องสี่สูบแต่เมื่อออกถนนโล่งหรือใช้งานแบบทัวริงก็เย็นลงไวกว่าเดิมระบบระบายความร้อนทำงานฉลาดขึ้น พัดลมติดไวขึ้นและตัดไวขึ้น ทำให้การใช้งานจริงสบายขึ้น การออกแบบท่อเดิมรุ่นใหม่ เสียงชัดขึ้นดุขึ้น แต่ไม่ดังเกินไปจนผิดกฎหมาย ถ้าใครอยากได้เสียงซิ่งแบบเต็มๆ ก็ยังเปลี่ยนท่อแต่งได้เหมือนเดิม แต่จากเสียงเดิมที่ยามาฮ่าให้มาปีนี้ ถือว่ามีคาแรคเตอร์มากขึ้นแบบไม่ต้องรีบเปลี่ยนเลย ในภาพรวม Yamaha อาร์ หก สองพันยี่สิบหก คือรถที่เหมาะกับคนที่หลงใหลในความสปอร์ตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหนักๆ การลากรอบการเล่นทางไกล หรือแม้แต่ใช้งานในเมืองก็ยังทำได้ แม้จะไม่สบายที่สุด แต่ถ้าใจรักจริงๆ มันตอบโจทย์แน่นอนสำหรับสาย track สายสนาม อาร์ หก ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่พร้อมสุดเมื่อเทียบกับราคาและสมรรถนะที่ได้นี่คือรถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคน แต่ถ้าคุณคือคนที่อยากได้ความรู้สึกแบบรถแข่งในราคาที่จับต้องได้ อาร์ หก ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบแบบไม่ต้องคิดเยอะ